สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันต่อจากเมื่อวานนะครับ ผมก็เริ่มกันที่ทองคำเลยเนาะว่าแผนเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานนะครับผมมีตรงนี้เนาะที่ให้ไว้ 2 โซนนะครับ การว่าโซนนี้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายเลยสำหรับทองคำพอมาถึงโซนที่2เนี่ยก็เริ่มกลับตัวได้แล้วมีจังหวะที่จะให้เราได้เห็นนะครับก็คือ price action นั่นเองเนาะก็ได้ sell กันก็คือโซนข้างบนนี้เนาะโซนนี้ไม่ได้เข้านะครับ เพราะอะไร เพราะไม่เห็นสัญญาณ confirm ในโซนนี้เลยนะครับในเมื่อคืนเนาะ เดี๋ยวผมจะ อธิบายเสริมให้นิดนึงละกันนะครับ ถ้าแบบใครที่เพิ่งเข้ามา ผ่านมาเจอกันในคลิปของเราเนาะจะได้ไม่งงกันนะครับ ก็คือโซนที่เราให้ไว้เนี่ยคือเป็นโซนในวางแผนเพื่ออะไร เราจะหาจุดที่ confirm ในการเข้าได้อีกทีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าเลยนะ ซึ่งตรงนี้เราเห็นนะครับว่าในทองคำเนี่ย มันไม่มีสัญญาอะไรเลยที่ จะเป็น จุดที่เราจะเข้าออเดอร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก price action หรือ divergence หรือจะเป็น ลักษณะแท่งเทียนต่างๆ มันก็ ในทางของผมเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ divergence เกิดไหม ก็ยังไม่เกิดในโซนนะ แต่ไปเกิดข้างบนก็คือหลังจากเลยโซนนั้นแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็ลักษณะ price action ก็ยังไม่เห็นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น engulfing ในทิศทางของอะไร bullish นะครับ ก็คือในทิศทางของขาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเห็นได้ชัดนะว่ายังขึ้นได้อยู่นะครับ ก็เลยปล่อยไหลไปเรื่อยๆ จนถึง โซนนี้เลย ซึ่งมันก็แบบ แทบจะแตะพอดีนะครับตรง 1745 ซึ่งพอเราเห็น price action ในจุดที่ว่าเริ่มมีแท่งอะไร แท่งลังเลเนาะ ก็คล้ายๆ shooting star นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอก 1 ทางนะครับ แล้วเห็นอะไร เห็นแท่งแดงออกมา กลืนกินแท่งตรงก่อนหน้ามันได้ ซึ่งตรงนี้เป็นทิศทางที่ดีที่อะไร เห็นได้ชัดว่ามี volume กดลงมารุนแรงนะครับ ดังนั้นตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่แหละเรามองทิศทางได้แล้วว่า ราคาเริ่ม เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ และสุดท้ายมันจะมาวัดกันว่า มันราคาสามารถ break low เดิมของมันได้ไหม ซึ่งตอนแรกมันลงมา test low เดิม และสุดท้ายมันไม่ทำ high ที่สูงลงกว่าเดิม ให้ที่สูงขึ้น ไม่ใช่สูงลงยังไงสูงขึ้นนะครับ พอมันทำ high ที่สูงขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกลับมา test low และถ้า test ผ่านนะครับ มันจะทำ low ที่ต่ำลงเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับ มันก็นี่แหละตามสภาพเลยก็คือลงได้ต่อนะครับ นะก็คือเมื่อคืนเราได้กันแถวๆข้างบนนี้เนาะ ถึงจะเราไม่ได้ไปไส้บนสุดเท่าไหร่นะครับ แต่เราได้จุดที่อะไร ปลอดภัยเพราะอะไร มัน confirm แล้วว่ามันลงได้นะครับ จุดตรงนี้นั่นเองที่เรามองประกอบไปนะ ตามเงื่อนไขทิศทางแผนของเราต่อไปนะครับ คราวนี้ก็จุด TP ที่ เราได้มองกันไว้ก็คือโซนด้านล่างนี้ใช่ไหมที่เป็นโซน buy ที่ผมมองบอกไว้นะ ว่าในทิศทางตอนนี้มันเป็น divergence ใน time frame ใหญ่ถูกไหมอ่ะดังนั้นมันคือการ rebound ขึ้นมา ซึ่งก็คือ rebound รุนแรงมาก ดังนั้น ถ้าตอนนี้คือมัน break high ตรงนี้ได้ ซึ่งมันคืออะไร เบรกโครงสร้างที่เป็น downtrend ตรงนี้ออกมา ดังนั้นมันมีโอกาสเหมือนกันที่มันอาจจะอะไรวกกลับมาหา demand zone ตรงนี้ เพื่อจะทำ higher high ต่อ ดังนั้นถ้ามันขึ้นมาทำ higher high ต่อเนี่ย มันจะกลายเป็น up trend ย่อมๆขึ้นมาตรงนี้นะครับมันจะเป็น up trend ย่อมๆขึ้นมาตรงนี้ แล้วมันจะเป็นอะไร ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น มันจะคือแท่ง rebound อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ มันก็คือแท่งใน time frame ใหญ่ไม่ก็เป็น4ชั่วโมงหรือ day มันก็จะเป็นแท่งเขียวที่ rebound ขึ้นมาบ้างหลังจากที่มันลงมาทำ low ใหม่แล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงเนี้ย ก็โอเค ผมขออนุญาตลบโซนนี้ไปเลยนะครับโซนเก่า ซึ่งตรงนี้มันโดนทำลายไปแล้วเนาะ ก็ เราจะยัง ไม่อ้างอิงถ้ายังไม่เกิดจุดใหม่ขึ้นมาในโซนเดิมนะซึ่งตรงนี้ มันเบรกขึ้นมาก็ปล่อยไว้ก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็นจุด supply นี้ที่เราจะมองต่อไปนะ แล้วก็ demand ด้านล่างนี้จะเป็นจุดที่ เรามองต่ออีกว่ามันจะยืนราคาได้ไหมเพื่อจะมองในทิศทางขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้ามันยืนไม่ได้เดี๋ยวมันจะอะไร มันจะลงมา ดีไม่ดีลงมาสร้าง low ใหม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นทองคำในวันนี้นะครับ ทองคำในวันนี้ ยังมองทิศทาง แผนเดิมได้อยู่นะครับ แผนเดิมได้อยู่เนาะ ซึ่งถ้ามองในแผนเดิมใช่ไหม อันนี้เป็นเทรนใหญ่เนาะ เส้นเทรนใหญ่ผมขออนุญาตลบก่อนละกันนะครับ ที่ตีไว้ก็คือจะให้เห็นภาพเนาะว่ามันคืออะไร มันคือเทรนขาลงอยู่นะครับในภาพใหญ่ ซึ่งตอนนี้มันกำลังพยายามสร้าง downtrend ย่อมๆอยู่ ซึ่งถ้ามัน break low ตรงนี้ได้เนี่ย จุดที่เราจะรอต่อไปเลยเนี่ย เป็นจุด demand ด้านล่าง ซึ่งมันก็จะมีประกอบอยู่นะ ก็เป็นโซนตรงนี้เลยที่เป็นโซนแนวรับเก่านะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป็น demand ประกอบด้วยนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เนาะ ปั๊บ ซึ่งมันก็คือโซนเก่าที่ก่อนที่มันจะ rebound ขึ้นมานี่แหละนะครับ ที่ผมลบไปเนาะ ก็ อันนี้ก็กลับมา ใช้ใหม่นะครับ เพราะอะไรที่ผมลบไปคือ ลบไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลายตาเฉยๆนะครับ ก็คือให้โฟกัสในจุดเล็กก่อน ซึ่งตอนนี้ทิศทางมันจะวงมาหาจุดใหญ่ตรงนี้ได้ ดังนั้นผมก็เลยกลับมา เปิดจุดนี้ให้เห็นต่อนะครับผม ดังนั้นแผนต่อมาก็คือ ในวันนี้เนาะก็ ดูว่าทิศทางลงจะลงไปได้อีกไหม ถ้าลงผ่าน demand นี้เจอกัน demand เก่าด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วอีกโซนเนี่ยก็คือด้านล่าง low สุดของมันเลยนะครับ ก็คือ 1680 เลยนะครับ ซึ่งเป็น low ล่าสุดที่มันทำก่อนที่มันจะเด้งกลับขึ้นมาตรงนี้เนาะ สำหรับสายดีสำหรับสาย buy เนาะซึ่งถ้ามาถึงตรงเนี้ย buy ตรงนี้ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะเราสวนเทรนใหญ่อยู่นะครับ ดังนั้นแนะนำว่าก็คือเรายังไงเราก็มอง follow sell จะดีกว่านะ follow sell จะดีกว่า เพราะมันตามเทรนได้ดีนั่นเองนะครับ คือเราตามกระแสใหญ่เนาะ แน่นอนกระแสใหญ่ ดังนั้น เราก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ จะได้ TP ในระยะจุดที่กว้างกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่า วิ่งในเทรนของมันถ้าเราตามเทรน ถ้ามันไปได้ไกลเราก็จะได้ไปได้ไกลด้วยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราสวนเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะวกกลับมาหาในทิศทางเดียวกับเราตอนไหนนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องสวนหลายรอบกว่าจะเจอทิศทางที่ชัดเจนถูกไหม ดังนั้นการสวนเนี่ยสวนเก็บได้หลายรอบครับ แต่ว่าอาจจะระยะจุดไม่ได้เท่าตามเทรนนั่นเองนะโอเค ดังนั้นสาย demand ตรงต้องระวังด้วย demand ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเรามองเป็น TP ได้นะไม่ว่าจะเป็นแนวต้านหรือ demand zone เรามองเป็น TP ในการ มามอง follow sell ตามเทรนอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นแผนผมให้ประมาณนี้ละกันสำหรับทองคำเพิ่มมา 2 โซนเป็นโซนใหญ่นะครับ แล้วก็ดู demand ตรงนี้ก่อน demand เล็กตรงนี้นะ แล้วถ้าขึ้นมาเนี่ยเราก็มี จุดที่อะไร supply ที่เรา support อยู่ด้านบนตรงนี้อยู่นะสำหรับทองคำเนาะ โอเค ไปที่ คู่เงินกันบ้าง EU ตอนนี้ล่ะ EU ตอนนี้กลายว่าก็ เมื่อวานก็เนี่ย ก็ขึ้นมาแตะๆนะครับ แต่ว่ามันอะไร มันขึ้นมาแตะๆแต่มันก็ยังอยู่ในกรอบของมันอยู่นะครับ ถ้าย่อลงมาเนี่ยมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นลักษณะที่ วิ่งอยู่ในกรอบไม่ไปไหนนะครับ ดังนั้นผมมองว่าถ้ายังยืนราคาตรงนี้ได้นะครับ ไม่ทำ low ที่ต่ำลงกว่าเดิมนะครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาจะขึ้นไปต่อ ดังนั้น จุดที่เป็น supply นะครับ จุดที่เป็น supply ผมว่ารอข้างบนนี้ดีกว่านะครับ แนวต้านตรงนี้อาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะ อาจจะเอาไม่อยู่แล้ว เพราะอะไรมีการทดสอบถึงหลายครั้งมากนะครับ ถึงหลายครั้งมาก แสดงว่าจุดนี้อาจจะไม่ใช่จุดอ้างอิงที่คนหลาย ๆ คนเริ่มมองแล้วนะครับ อาจจะเป็นจุดใหม่ อาจจะมองจุดใหม่ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นผมมองว่า EU ตอนนี้อาจจะขึ้นต่อได้นะ แต่ก็ต้องรอ confirm นะครับว่ามีทิศทางหรือสัญญาณมันจะขึ้นจริงไหมนะครับ ในตอนนี้มันยังเป็นการก่อตัวอยู่นะครับ ซึ่งก็คือเป็นการสร้าง base หรือพักฐานตั้งแต่ตอนมันขึ้นมาในรอบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตลบโซนนี้ไปก่อนเลยละกัน นะ แล้วก็ตีเส้นละกันจะได้ดูไม่งงนะครับ เป็นเส้นแนวต้านนะครับผมเส้นแนวต้าน ถ้ายืนเหนือเส้นม่วงได้โอเค เจอกัน supply ด้านบนนะครับ supply ด้านบน 3 โซนนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันลงมานะครับ ก็ ระวังว่าจะทำ low ใหม่ได้นะ ระวังว่าจะทำ low ใหม่ได้นะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นโซน demand ก็ให้เป็นสีเหลืองไว้นะครับ ก็โอเค ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งตรงนี้ low ตรงนี้กับ low ตรงนี้มันค่อนข้างซ้อนกันกับ demand ที่เป็นโซนใหญ่นะครับ ที่ผม ได้ให้ไว้นะครับนี่ก็คือ week เลยนะครับ โซน week เลยเนาะ นี่นะครับผม ก็ค่อนข้างจะกว้างนะสำหรับโซนนี้ก็ระวังด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเค ไปที่ GU กันบ้างนะครับ GU ในตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงเหมือน EU นะครับ และลักษณะการวิ่งผมมองว่ามันมีความคล้ายกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไงก็เป็นช่วงพักตัวเหมือนกันนะ แต่ว่า EU เนี่ย EU เนี่ยมันเห็นได้ชัดกว่านะครับสำหรับผมเนาะผมมองว่า EU มันเห็นได้ชัดกว่า แต่ GU ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการพักตัวเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็มีสิทธิ์เลือกทางได้ทั้ง 2 ทางอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นแผนเดิมเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็ โซน demand ด้านล่าง ตรงนี้ก็แตะโซนใหญ่แล้วนะครับ ดังนั้นก็อาจต้องหาสัญญาณกลับตัวใน time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อเช็คดูว่าเราสามารถเข้าเดินได้ไหมเนาะ ถ้าเราเล่นต่ำกว่านี้ก็อาจจะต้องเล่นเป็นรายวันไปนะครับ แบบเก็บสั้นไปเลยนะครับ เก็บไปรอบๆไป แต่ถ้าอยากถือยาว สักหน่อยนะครับ ระยะพันจุด up เนี่ยอาจจะต้องรอทิศทาง confirm จากสัก 1 ชั่วโมงบ้างละกันนะครับ เพราะนี่เป็น โซนในทิศใน time frame week เลยนะครับ day และ week เลยนะครับ ซึ่งมันก็ต้อง แยกลงอีกเนาะ ก็อย่างน้อยอยากให้มีสัญญาณที่ดีนะครับ confirm ใน 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงให้เห็นบ้างนะครับ น่าจะปลอดภัยกว่ากับ time frame ใหญ่อย่างนี้เนาะโอเคเนาะสำหรับ GU นะครับ แต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้เข้ามาหา supply เราน่าจะเล่นรอบได้อยู่นะครับผม แล้วก็ เรายังอยู่ในเทรนของเรานะ ถ้ายัง follow sell ได้นั่นเองนะครับ โอเค ไปที่ USD CAD กันบ้างไอ้ USD CAD เนี่ยลงมาแล้วนะครับ จุดที่เราบอกว่าเราสามารถ เราอาจจะมองว่า follow buy ได้ใช่ไหม อาจจะมอง follow buy ได้ใช่ไหม ซึ่งมันก็มีเหลื่อมๆโซนออกมาบ้างแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นทิศทางที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ย มีการขึ้นมาเห็นแล้ว ทิ้งไส้ยาวขึ้นมาอย่างนี้เป็น hammer แท่ง hammer เนาะ แต่มันอะไร มันมีแท่งแดงลง มากบ แท่ง hammer นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นทิศทางที่เหมือนบอกว่า เองขึ้นมาได้ แต่ฉันก็กดลงต่อได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่โซนนี้จะถูกเบรกและเหมือนว่าจะได้เบรกและนะครับ และเหมือนว่ามันกำลังจะเบรกแล้วนะครับณตอนผมอัดคลิปอยู่นะ ซึ่งกลายว่าเราอาจจะได้เจอกันที่โซนด้านล่างนะ demand zone ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นก็โอเครอลุ้นกันต่อ แต่ถ้ามันวิ่งเป็นพักฐานอยู่แถวนี้ก็ รอ รอมันเบรกกรอบชัดเจนแล้วเราค่อย follow ตามจะดีกว่านะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะโซนนี้ก็ระวังอย่ารีบเข้าออเดอร์นะครับ รอเบรกรอดูว่าเป็น false break หรือเบรกได้จริงๆถ้าเบรกได้จริงรอด้านล่างนะครับถ้าเป็น false break เราก็รอหาสัญญาณที่ชัดเจนว่ามันจะเบรกกรอบขึ้นไปได้แล้วเราค่อย follow นะกันเนาะ NZD CAD ล่ะNZD CAD ตอนแรกว่า มันจะลงใช่ไหม ก็เหมือนจะลงแต่มันลงแล้วมันไม่ลงลึกเท่าไหร่นะครับ ก็โอเค ยังไม่ถึงจุด supply ที่เรามองนะครับแต่มันกลายว่ามันไป test แค่ แนวรับเก่าที่กลายเป็นแนวต้านขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็โอเคน่าจะเป็นจุดที่อะไร จุดที่เรามองนะครับว่าถ้ามันยืนได้เมื่อไหร่เจอกัน supply ด้านบนแน่นอนแต่ถ้ายังมา test แนวต้านแล้วไม่ผ่านเนี่ยโอเคนะครับ demand ด้านล่างน่าจะเป็นจุดที่ตอบโจทย์ว่าเราจะหาสัญญาณเข้าออเดอร์กันเนาะซึ่ง NZD CAD ตอนนี้ก็ยังรอแล้วกันนะครับยังไม่เข้าเนาะ ซึ่งเอาจริงๆมันมีจุด demand ด้านล่างตรงนี้นะแต่ว่าผมไม่ให้ไว้ดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโซนใหญ่นะครับดังนั้นรอโซนใหญ่เลยแล้วกันนะครับ UJ ล่ะUJ นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะว่า ผมรอ follow trend ดีกว่าใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันยังไง มันก่อตัวอยู่นี้แต่มันไม่ไปไหนนะครับซึ่งจุดที่เรามองเนี่ยเราจะมองตรงนี้นะเดี๋ยวขอย่อดู ปั๊บปึ๊บเราจะเห็นแท่งที่เป็นอะไร โอ้เป็นแท่งสลับซึ่งตรงนี้มันจะเป็น flag เล็กๆนะถ้าผมดูไม่ผิด มันจะเป็น flag เล็กๆตรงนี้นะก็ยังไงดี ก็ ตอนนี้ก็ได้แค่รอทิศทางที่ชัดเจนนะครับ แล้วค่อย follow เนาะเอาจริงๆมันมีจุดโฟกัสอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมี จุดที่เป็นอะไร โซนแนวต้าน นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ตึ๊บตึ๊บ โอเค ปึ๊บ โซนแนวต้านของ Time Frame Day อยู่นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ติดอยู่นี้แหละนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะ ลงให้ไหมนะครับถ้ามันลงนะครับเจอกัน demand ด้านล่างที่เป็นจุด follow buy นะครับก็คือตามเทรนนั่นเองนะครับ3โซนนี้เนาะ โอเคเราจะรอเล่นตามเทรนนะครับผมมองว่า UJ มีโอกาสที่มันจะขึ้นไป ทำ high ใหม่เลยนะครับแต่ถ้ามันไม่ทำ high ใหม่ได้ มันจะกลายเป็นอะไร double top ถ้าเป็น double top อย่างเงี้ย แล้วมันจะลงมาหา low เดิมเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือ 130 เลยนะครับ แต่รอทิศทางใน time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงชัดเจนก่อน ให้มีพวกแท่ง engulfing อย่างนี้เนาะ เกิดการ imbalance ขึ้นมาให้เราได้เห็น เดี๋ยวเราจะ follow ตามเทรนต่อเนาะ ตอนนี้มันยังไม่เบรกโครงสร้างเทรนหรือทำอะไรให้เห็นชัดเจน ดังนั้นเราจะยังไม่ sell เราจะรอ follow trend อย่างเดียวนะครับ โอเคสำหรับ UJ ก็รอเลือกทางก่อนแล้วกัน ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่อะไร น่าจะคู่เงินน่าจะเป็นช่วงที่พักตัวกันหลายคู่อยู่นะครับ น่าจะรอช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นที่เป็นตลาด volume รุนแรงเนาะ พวกเมกานะครับ เปิดบ้างนะครับ จะได้เห็นความผันผวนที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ รอเลือกทางแล้วเดี๋ยวค่อย follow trend ต่อนะครับผม ไปที่ EA กันบ้าง EA ที่เรามองเนี่ยก็ขึ้นมาเกือบถึงเลย กลายว่า supply เล็กตรงนี้มันดันเอาอยู่ซะงั้น supply ใหญ่ข้างบนเลยไม่ถึงนะ แต่ถ้าใครได้ออเดอร์ก็น่าจะได้ follow sell สวยๆนะครับผมแล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าถ้าใครได้ตามผมนะ เนี่ย เห็นแท่งอย่างนี้เนาะ ซึ่งตรงผมมาอัดหลังที่มันเกิดเนาะ ก็ไม่ได้เห็นกันพอดีนะครับ มันอะไรมี price action เกิดขึ้นนะจุดที่อะไรก่อนหน้าที่มันลงมา ลงมาตรงนี้มันมีอะไร มันมีแท่งที่เป็น engulfing กลืนกินแท่งข้างบนได้นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่สวยที่เราจะ follow ลงมานะครับ ที่เป็นจุดแนวต้านนะครับ นั่นเองเนาะใน time frame ที่เล็กลงนะครับ กลายว่าลงมาให้เก็บได้แล้วเนาะ แต่ว่าโอเค ตามแผนเราจริงๆ เรารอข้างบนก็ยังไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าใครได้ก็โอเค มอง follow trend ต่อได้ ซึ่งถ้าผ่านตรงนี้ได้ ก็เจอกันด้านล่างนะครับ เจอกันด้านล่างตรงนี้เลยเนาะ ถ้าดู4ชั่วโมงมันจะเป็น แท่งนี้นี่เองนะครับผมเนาะ โอเคนะสำหรับ EA นะครับ รอดูว่าเป็นไงต่อนะครับ รอดูนะ โอเคนะครับ EA น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ สุดท้ายแล้วก็มีแค่ทองนะเมื่อวานที่เราน่าจะได้เข้ากันอยู่นะครับ โอเคเนาะ ไปที่คู่สุดท้ายนะครับผมสำหรับ Bitcoin Bitcoin ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับทองคำเนาะว่ายังไม่มีสัญญาณชัดเจนเท่าไหร่นะปึ๊บ อ่ะมีไหมมีอยู่นะครับ ซึ่งมันก็เก็บได้นิดเดียวเพราะมันไม่ผ่านอะไร ไม่ผ่านแนวรับตรงนี้นั่นเองเนี่ยเมื่อวานผมก็ลืมดูบิตคอยด้วยนะ เพราะว่าเทรดแต่ทองอยู่นั่นเองนะครับ ก็เลยกลายว่าไม่ได้เข้าตรงนี้เลยนะครับ กลายว่ามันลงมา test ตรงนี้แล้วมันขึ้นต่อ แสดงว่าเราจะรออะไร เรารอ supply ด้านบนต่อนั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้นะครับ ทิศทางขึ้นอาจจะขึ้นมาหา 22,000 เลยนะครับสำหรับ บิตคอย เนาะอาจจะขึ้นมาหา 22,000 เลย ดังนั้น supply นี้นะครับ เจอกันได้คืนนี้นะครับ น่าจะถึงแน่นอนนะครับสำหรับ บิตคอยในวันนี้ โอเคนะครับ ก็วันนี้น่าจบเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าแผนเดิมยังใช้ได้อยู่นะ อัปเดตกันเท่านี้ เนาะโอเคครับ งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ